อ่าเป็นความต้องการของแต่ละคนเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ากษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับสองเหรียญปีเดียวกันอีกแล้วนะพี่น้องนี่ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดซึ่งมีราคาที่แตกต่างกันปกติแล้วเหรียญปีสามเจ็ดนี้ที่ผ่านการใช้งานไม่มีราคาการซื้อขายนะพี่น้องไม่มีราคาการซื้อขายส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องส่วนเหรียญนี้มีราคาอยู่ที่แปดสิบบาท นะครับอ่าแปดสิบบาทการซื้อขายถึงแม้ว่าจะมีการใช้งานไปเรียบร้อยแต่ก็มีราคาการซื้อขายที่แปดสิบบาทเป็นอย่างไรนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับพี่น้องอ่าลักษณะเหมือนกันเลยปกติเหมือนกันอาจจะบุบบุบยิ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 บยับอ่ายับยับยุยี่นะครับเบี้ยวเบี้ยวไปนะอ่าแตกต่างกันแต่ตัวนี้ ลวดลายนั้นชัดเจนกว่าตัวนี้สึกหรอไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัวนี้มีราคาถึง เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับพี่น้องส่วนเหรียญนี้มีราคาถึง แปดร้อย หนึ่งพัน เออเป็นอย่างไรนะพี่น้องมันไม่มีความแตกต่างกันเลยนะพี่น้อง มาดูกันนะครับไม่มีความแตกต่างกันเลยระหว่างสองเหรียญมีอะไรแตกต่างกันนะครับพี่น้องลองดูนะครับดูให้ชัดเจนอาจจะมีแตกต่างกันบ้างละตัวนี้เออทำไมตัวนี้มีความพิเศษและทำไมตัวนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลยในความพิเศษนะครับนอกจากว่าบุบเหมือนกันนะพี่น้อง อ่านั่นแหละคือปัญหาละนะครับเราจะต้องไปดูรายละเอียดกันว่าทำไมตัวนี้มีราคาตั้งแต่แปดร้อยถึง หนึ่งพัน แต่ทำไมตัวนี้มีราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะพี่น้องไปดู เจ็ดสิบแปดสิบ บาทก่อนแล้วกัน เหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญปีพศนี้เป็นปีพศที่เจ็ดในการผลิตเหรียญชนิดราคาสิบบาท นะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทนั้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วของรุ่นเก่านี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ปีพศด้วยกัน นะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีพศด้วยกันและก็มีหลายปีพศที่ขึ้นอันดับ ที่ติดอันดับความหายาก ติดอันดับการประเมินราคาสูงแต่เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้การประเมินแทบไม่ติดอันดับเลยนะครับพี่น้องอ่าการประเมิน ยู เอ็น ซี เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเนื่องจากว่าการผลิตของเขาผลิตออกมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญด้วยกัน นะพี่น้องอ่าส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้มีความสึกหรอเยอะมากแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้แล้วมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับนำไปซื้อมาม่าได้เลยนะ หรือว่าท่านใดที่จะเก็บสะสมก็ไม่เป็นไรนะครับโอกาสข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีดีในปีพศนี้ก็เป็นได้ใครจะไปรู้อนาคตนะครับนี่คือด้านหน้านะครับลักษณะเหรียญก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปีสามหนึ่งถึงปีห้าหนึ่งนะครับลักษณะเหรียญเหมือนกันอาจจะแตกต่างที่ความผิดปกติในกระบวนการผลิตเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกันนะครับเหรียญสิบบาท ส่วนด้านหลังกลางเหรียญเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะพี่น้องภายในวงขอบเหรียญนั้นก็จะระบุเหมือนกันเลยประเทศไทยอักษรเบลปีพศชนิดราคานะครับตัวเลขไทยฮินดูอาราบิกต่างๆเหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกันที่ความสึกหรอเท่านั้นเองนะครับพี่น้องส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญที่ มีความพิเศษนะพี่น้องอย่างที่บอกว่าความพิเศษคืออะไรไม่ใช่ความสึกหรอนะครับความสึกหรอนั้นมันพิเศษอยู่แล้วนะครับสึกหรอมากเลยทีเดียวพี่น้องส่วนตัวที่ทำให้เหรียญมีความพิเศษนะครับนั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินตรงนี้นะพี่น้องหลายๆคนบอกว่าเหรียญเรือนะครับผมมีเรืออ่าในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ฐานพระปรางนะครับอาจจะเรือเล็กเรือใหญ่นะครับเรือแจวเรือพายเรือหางยาวเรือไททานิกต่างๆก็แล้วแต่ขนาดความใหญ่ของเรือแล้วกันนะครับอ่าส่วนภาษาช่างก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหรียญเศษเนื้อเกินของทองเหลืองต่างๆมันติดแม่แบบแม่พิมพ์นั่นเองเนาะพี่น้องอ่าตัวนี้นะครับ เหรียญเนื้อเกินนะครับที่มีการผลิตนะครับหรือว่ามีการประเมินที่น้อยนะครับราคาก็ สูงสุดก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับการซื้อขายนะพี่น้องนั่นคือราคาเหรียญเนื้อเกินนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับราคาการซื้อขายก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับส่วนตัวที่มีราคาการประเมินสูงมันก็สูงเพราะราคาการประเมินในตัวของเขาอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เหรียญเรือนั้นมีราคาที่สูงขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้องอ่านะครับนี่คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดซึ่งมีราคาอยู่ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทอันนี้ เป็นข้อมูลของแต่ละคนนะครับเนาะอ่าเป็นความต้องการของแต่ละคนเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาตั้งแต่ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วกัน เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะพี่น้องอย่างที่บอกว่าอาจจะแตกต่างกันเพียงแค่ความผิดปกติเท่านั้นเองพี่น้องเห็นตรงนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับอ่านี่ก็คือปั๊มเบี้ยวนั่นเองนะครับพี่น้องแต่ไอตัวราคาแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทไม่ใช่ตรงนี้ อ่านะพี่น้องไม่ใช่ตรงนี้และไม่ใช่ด้านหลังมันอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ด้านหน้านะพี่น้องเมื่อพลิกกลับมาโอ้โหมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเออแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องถ้าเกิดว่านะครับลักษณะแบบนี้นะครับมันโผล่ออกมาด้านหลังอีกล่ะนะครับสองกรณีคือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสองด้านตัวนี้อาจมีราคาถึง สองถึงสามพัน บาท นะพี่น้องอาจมีราคาถึง สองถึงสามพัน บาทแล้วกันนะครับนี่คือลักษณะเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแบบมีราคาตั้งแต่ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนั่นก็คือเหรียญปั๊มเบี้ยว หรืออีกภาษาหนึ่งคือเหรียญไส้แตกหรือว่าอีก ศัพท์ภาษาหนึ่งที่หลายๆคนเรียกกันคือเหรียญตลกเออพี่น้องตลกมากนะพี่น้อง <laughs> ตลกมากนะครับอ่าแต่ตลกนี้มันค่อนข้างจะฝืดหน่อยหนึ่งนะครับหาค่อนข้างยากนั่นเองนะพี่น้องอ่าเหรียญตลกรุ่นนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือเหรียญตลกหรือเหรียญไส้แตกหรือว่าเหรียญปั๊มเบี้ยวนั่นเองนะครับที่มีราคาการซื้อขายถึงแปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับเหรียญนี้นะครับมีราคาอยู่ราวๆประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าลักษณะแบบนี้มันขึ้นมาอีกข้างหนึ่งคือมาขึ้นอีกด้านหลังซึ่งเป็นทั้งสองด้านตัวนั้นจะมีราคาถึง สองพัน บาทหรือ สามพัน บาทก็เป็นได้นะพี่น้องอย่าลืมสังเกตนะครับการใช้เหรียญการหยิบแบบนี้เราไม่รู้เรื่องนะครับเออมันเป็นปกตินั่นเองนะพี่น้องเราลองจับพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงข้างนั่งตะแคงหรือว่านอนตะแคงดูสักหน่อยหนึ่งนะครับพิจารณาความผิดปกติเราอาจจะมีรายได้เพิ่มก็เป็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ